คุณมนทนสายสี่มนทนฮะ
สวัสดีครับ
เชิญฮะเชิญ
นะครับเมื่อหลายอาทิตย์แล้วผม มีอาจารย์พูดว่าเบื่อไอ้พวกลัทธิถ่ายรูปอะไรเงี้ยอาจารย์ครับ
อะไรนะ
ที่อาจารย์พูดว่าลัทธิถ่ายรูปอะไรครับ
ลัทธิถ่ายรูปเป็นไงไหมครับว่าไง
หมายถึงว่าอะไรอะไรก็ถ่ายรูปอะไรที่อาจารย์บอกที่มาขอถ่ายรูปกับอาจารย์อะไรที่มี
อ๋อก็มันเป็นสมัยนิยมเดี๋ยวนี้เจอหน้าใครก็ถ่ายรูปกับไอ้กล้องมือถืออะ
ใช่ใช่คือมันสอดคล้องคือผมจะพูดเรื่องนี้แหละครับหมายถึงว่าคือตอนเนี้ย มันจะมีการถ่ายรูปแบบเนี้ยครับมันเจออะไรก็ถ่ายครับ
เอาก็เรื่องของเขาก็เรื่องของเขา หรือถ้ามันไม่มาคือถ้าเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาแต่ว่าถ้ามาเกี่ยวกับเราเราก็ปฏิเสธ
ครับ
อย่างมันจะมาขอถ่ายรูปกับผมผมบอกไม่ได้
ครับ
ผมไม่ให้ถ่ายเพราะผมไม่รู้ว่าถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวมันไปขายยาบงยาบ้าแล้วผมซวยด้วยผมไม่เอาไง
ครับ
แล้วไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกันมาถ่ายรูปมาถ่ายไปทำไม
คือผมมันจะเป็นปัญหาครอบครัวของผมไปแล้วครับตอนเนี้ย
อ้าว
คือหมายถึงว่าคือแฟนผมอะครับเป็นทำงานออฟฟิศอะครับ เป็นผู้หญิงทำงานออฟฟิศอะไรเงี้ยฮะ แล้วผมอะเป็นช่างแบบคือเหมือนมันคนละสไตล์กันนะครับแต่ว่าเขาเนี่ย เวลาเขาเจออะไรเขาจะถ่ายรูปแล้วเขาจะเอาไปรูปไปลงพวก เฟซบุ๊กอะไร
อ๋อนั่นก็แล้วแต่เขาอันนี้เป็นรสนิยมเขาไม่เห็นเสียหายอะไร
แล้ว
เดี๋ยวนี้เวลาไปกินข้าวมันถ่ายรูปหมดอ่ะเดี๋ยวนี้แล้วก็ส่งเฟซบุ๊กบ้างดีบีบีอะไรบ้างมันเป็นพวกมันบ้ากันให้มันทำไปมันไม่เกี่ยวกับเรานี่
อ๋อครับมันแต่ที่มันเกี่ยวกับผมไงว่าผมเห็นผมไม่ชอบไง
อ้าวไม่ชอบต้องบอกเขาเมียเรานะพี่
ก็นั่นแหละครับ
เมียเราถ้าพูดไม่ได้จะทำไงกับเมียเราก็บอกว่าเฮ้ยต่อหน้าผมคุณจะทำให้ผมหงุดหงิด
เหมือนว่า
แต่เขาบอกว่าหุบปากไปเลยอย่างนี้เราก็ต้องหุบปากคุณ
จะไปไหนไปที่ไหนนี่คนอื่นรู้หมดเลยครับอาจารย์ว่าเราอยู่ไหนไป
อ้าว ก็ ไอ้นี่มันเมียคุณอ่ะคุณก็ต้องดูในข้อใครข้อมันนะคุณก็ดูสิกับเมียคุณคุณคุยกับคุณก็คุยกับเมียคุณดีมาคุยอะไรกับผมแล้ว
ไม่ใช่ผมหมายถึงลัทธิถ่ายรูป
ไม่ใช่นี่เป็นปัญหาเมียกับคุณแล้วไม่ใช่ลัทธิถ่ายรูปแล้วนี่มันปัญหาเมียกับคุณแล้ว ปัญหาของเมียคุณเมียคุณชอบถ่ายรูปแล้วลงเฟซบุ๊กอ้าวคุณหงุดหงิดคุณก็บอกเมียคุณว่าอย่าถ่ายรูป
เขาบอกว่าใครๆเขาทำกัน
เอาก็นั่นก็บอกเธอไม่ทำก็ได้ถึงแม้จะใครๆเขาทำกันแต่เธอเห็นแก่ฉันเธออย่าทำได้ไหมก็บอกเขาไปสิ
เขาบอก
เฮ้ยแล้วไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแล้วไงเป็นสารมีประเภทไหนวะ ฮะ เรานี่ไม่กล้าหือเลยเหรอ
อ๋อเปล่าเราไม่ใช่อย่างนั้นนะผมหมายถึงว่า
อ่ะ ก็พูดกับเขาดิเมียเรานะคุณไม่ใช่คนอื่น
อ๋อครับครับ
คุณอยู่กันมานานแค่ไหนแล้วล่ะ
อยู่กันมา ตั้งแต่ก่อนมี Facebook ครับประมาณ
ก็นั้นไม่กี่อยู่กันมากี่ปีแล้วล่ะ
6 ปีแล้วครับ
แล้วเราเข้าใจกันดี
เข้าใจกันดีครับ
รักใคร่กันดี
ใกล้กันดีครับ
แล้วไปพูดไม่ได้แล้วเมียคุณหูหนวกว่า
ไม่พูดได้หมายถึงว่า
เมียไม่เป็นใบ้ไม่หูหนวกด้วยพูดกับเขาดิ อ้าวเว้ย ไอ้เรื่องอย่างนี้คุณคุยกันเองได้ทำไมคุณมาโทรมาหาผม ฮะ
ไม่ใช่ครับผมเอาแค่ลัทธิถ่ายรูป
มันไม่ใช่เอาอย่ามาอ้างผมสิคือคุณมีปัญหากับเมียคุณคุณไม่ชอบพฤติกรรมของเมียคุณไปไหนก็ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กคุณไม่ชอบคุณก็บอกเมียคุณว่าเฮ้ยผมไม่ชอบนะคุณที่รัก
ครับผม
คุณบอกแค่ดีๆดิโอโลมปฏิโลมเดี๋ยวก็โอเคนะ
ผมถามเขาว่าไอ้ทำอย่างเงี้ยมันมีข้อดีตรงไหนเขาไม่ตอบ
เขาว่าไง
เขาบอกว่าเขาแค่ เหมือน
ก็เขาซื้อของมาเขาอยากทำอะคุณก็เขาซื้อกล้องมาถ่ายรูปเขามีเฟซบุ๊กเขาก็อยากบอก activity เขาอะ
อะไรประมาณเนี้ย
ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็เอาหูเอานาไปตาเอานาเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ก็ได้หรือถ้ามันรู้สึกหงุดหงิดไม่ไหวจริงๆก็บอกเขาบอกที่รักเธอเพลาๆหน่อย
ครับผม
นะ
ขอบคุณครับ
เรามาอ้างลัทธิถ่ายรูปมันคนละเรื่องกับผม ไอ้ที่ผมพูดเนี่ยคือคนเนี่ยมันจะมาถ่ายรูปกับผม โดยที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลยเดินเข้ามาในอสมทเปิดประตูเข้ามาชั้นล่างมันจะมาถ่ายรูปอาจารย์ขอถ่ายรูปบอกคุณเป็นใครมาถ่ายรูปอะไรกับผมอ่ะ ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกันเลยอ่ะเอาไปทำอะไรถามว่าเอาถ่ายไปทำอะไร จะถ่ายไปลงเฟซบุ๊กอ้าว ก็เฟซบุ๊กคุณทำไมต้องมีผมก็ไปเกี่ยวข้องด้วยเล่าก็อาจารย์มาที่นี่แล้วถ่ายรูปอาจารย์ บอกเฮ้ยไม่ได้ผมไม่ถ่ายรูปผมไม่ใช่รังเกียจนะแต่ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยสมมุติว่าไปเป็นมีในอนาคตเนี่ยคุณไปค้ายาบ้าขายยาเมาขึ้นมาแล้วมีรูปอยู่ผมติดอยู่ใน Facebook เขาจะหาผมเป็นขบวนการร่วมแก๊งอ้าวซวยดิพี่ใช่ไหม ไม่รู้จักกันนะแต่คนรู้จักกับผมผมถ่ายนะ ไปเที่ยวกับผมเนี่ยผมถ่ายมันไม่มีข้อกังขารู้จักกันไม่มีปัญหา แต่เขาก็จะรู้ว่าเหมาะควรยังไงใช่ไหมเพราะผมเป็นคนที่ถ่ายรูปได้มีปัญหาผมไม่ได้โอ้โหหน้าตาแบบกุดถังแบบเป็นขี้เลือนอะไรแบบที่ถ่ายรูปไม่ผมถ่ายรูปได้โอ้โหเขาจะบอกผมเกาหลีจะตายเลยเสาร์อาทิตย์อะใช่ไหม ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเฮ้ยมันต้องมีเหตุผลในการทำ ใช่ไหม แล้วหนึ่งก็ไม่ได้รู้จักมักคุ้นอะไรกัน ไม่ได้มีวิสาสะกันใช่ไหม ใช่ไหม ในนี้มีใครขอถ่ายรูปกับผมไม่มีขนาดมันสนิทกันตายยังไม่เคยขอถ่ายรูปกับผมสักคนเลยกลัวผมด่าทั้งนั้น